สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ผมยังนำหนังสือชนะนะครับซึ่งท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแวร์นะครับท่านได้เขียนเอาไว้นะครับเป็นหนังสือที่ให้กำลังใจแล้วก็หนุนจิตชูใจเราที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับนะก็ขอบคุณสำหรับศูนย์หนังสือเรเดียนนะครับที่ได้ให้การอนุญาตนะครับนะที่จะนำมาเผยแพร่ด้วยการออกอากาศของผมนะครับนะก็ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า นะครับนะนี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์หนังสือเรเดียนนะครับนะก็พี่น้องจะได้รู้จักไว้นะครับนะวันนี้ครับพี่น้องครั้งที่แล้วเนี่ย เราพูดกันถึงเรื่องของการที่เราเองจะต้องประสานพลังคือนำเอาสรรพกำลังทั้งหมดที่เรามีอยู่ให้เกิดการร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินงานหรือว่าดำเนินชีวิตหรือว่ารับใช้พระเจ้าหรือว่าทำกิจใดก็แล้วแต่จะได้มีพลัง นะครับนะ วันนี้บทที่สิบครับปลดปล่อยพลังนะครับเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่หนุนจิตชูใจให้เรามองเห็นถึงการที่จะนำพลังที่เรามีอยู่ไปใช้นะครับนะพี่น้องครับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นล้อมรอบตัวเราเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจสังคมครับมีอัตราคนว่างงานเยอะแล้วก็พนักงานนะครับนะหลายคนก็ถูกเอ่อเรียกว่าอะไรครับเลิกจ้างถูกปลดนะครับลดเงินเดือนบางคนก็ถูกลอยแพโดยเฉพาะยิ่งปัญหาโควิดที่มันเข้ามาโจมตีเราในทุกวันนี้ครับก็ทำให้หลายคนก็รู้สึกว่าแต่ละวันแต่ละวันนั้นไม่มีความแน่นอน ที่จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะเกิดสิ่งดีหรือเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับกับเกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับนอกจากความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจนะครับก็ยังมีปัญหาอาชญากรรมการปล้นจี้การหลอกลวงกันในอินเทอร์เน็ตนะครับนะคนที่ทำ e-banking หรือว่าคนที่ทำอะไรต่างก็รู้สึกกังวลใจว่าจะมีการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มาแย่งชิงเอ่อเงินในบัญชีของเราไปนะครับนะก็มีเรื่องเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ความเชื่อถือต่อสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมืองเนี่ยก็ไม่ค่อย มั่นคงนักนะครับนะไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมหรือการเมืองนะครับล้วนถดถอยลงจน จนเรียกว่าอะไรครับเกิดความรู้สึกถึงความวิตกกังวลของของคนเรานะครับนี่ก็เป็นเหมือนโรคร้ายครับติดต่อแพร่กระจายจากความรู้สึกของคนหนึ่งแล้วโดยพ้องยิ่งเมื่อ เมื่อการสื่อสารนะครับได้พูดไปในวงกว้างก็เกิดการบั่นทอนจิตใจแล้วก็กำลังใจของผู้คนอย่างมากมายเกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับในสถานการณ์เช่นนี้นะครับเราควรจะทำอย่างไรนะครับนะนะประการแรกเลยครับนะเราต้องยอมรับความจริงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นจริงมันกำลังเป็นสิ่งที่เราเผชิญอยู่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับนะไม่ว่าสาเหตุมันเกิดจากความผิดพลาดของใครหรือความด้อยความสามารถของใครสถานการณ์รอบข้างเป็นยังไงนี่ก็มีสงครามนะครับนะที่เกิดขึ้นที่รัสเซียกับยูเครนนะครับนะหรือประเทศนะครับนะใน เครือจักรภพนะครับรัสเซียอีกนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างการขาดความสามัคคีธรรมการเป็นร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยครับอาจทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ความขมขื่นความเจ็บแค้นความโกรธ นะครับก็สามารถทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่อยู่รอบข้างเราได้แต่ตรงกันข้ามครับนะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเครียด ดึงเครียดแล้วก็ปลดปล่อยพลังในทางลบออกมานะครับคือความกังวลใจความว้าวุ่นใจความรู้สึกสับสนนะครับเป็นเหตุให้ศักยภาพของเราเนี่ยดิ่งหัวลงนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงกับความกลัวบางครั้งก็ทำให้เราเป็นอัมพาตนะครับนะนะทำให้ดูเหมือนว่าชีวิตเนี่ยหมดสิ้นแล้ว ต้องยอมรับความจริงครับว่าสถานการณ์แวดล้อมเนี่ยมันอยู่กับรอบๆเราเนี่ยไม่ค่อยดีนักแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ครับเรา อีกครั้งนะครับทั้งหมดเหล่านี้ที่ไม่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้เพียงแต่เราต้องยอมรับว่ามันยากแล้วก็ร้ายแรงแต่เราต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าครับว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าจะมีทางออกให้กับเราได้นะครับวางใจพระเจ้าครับว่าพระเจ้าจะมีทางออกให้กับเรา ประการที่สองครับให้เราเริ่มต้นมองหาความเป็นไปได้นะครับนะ ตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเลยครับที่เรามีอยู่ลองเริ่มฝึกทำสิ่งใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยลองทำเลยก็ลองทำดูอุปสรรคต่างๆที่เคยมีมันก็ ต้องทดลองดูละครับว่าเราจะก้าวผ่านไปได้ยังไงไหม บางครั้งครับอุปสรรคมีแต่มันซ่อนโอกาสบางอย่างอะไรลึกๆไว้ที่เราหายังไม่เจอนะครับหาให้เจอครับพี่น้องครับหลายครั้งที่เรามองไม่เห็นโอกาสเพราะมันยังไม่เปิดออกมาแต่ว่าเราทดลองทำในสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำได้แล้วก็จะผลักดันมันไปในในพลังทางบวกที่เรามีก็จะค่อยๆเกิดผลแล้วก็ผลักให้พลังทางลบเนี่ยออกไปจากชีวิตของเราเราก็จะมีพลังในการก้าวเดินครับพี่น้องประการที่สามครับปรับค่านิยมปรับความคิดที่อยู่ในกรอบนะครับนะของเราเนี่ยนะครับนะ ให้มันถูกต้องมีค่านิยมแล้วก็ให้ นิยามของชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่ในสังคมเนี่ยครับอย่าเป็นไปตามกระแสครับกระแสสังคมตอนนี้ต้องหาเงินต้องเอาเปรียบต้องได้โอกาสก็ต้องคว้าอะไรเงี้ยนะครับนะเราอย่าวิ่งตามกระแสนั้นนะครับนะแต่ว่าให้เราตัดสินใจครับมองดูสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าใช้ การมาตรฐานของสังคมต้องหรูหราฟุ่มเฟือยต้องมีศักดิ์ศรีมนุษย์ ที่แท้จริงนะครับนะเรามีศักดิ์ศรีที่การใช้ชีวิตที่ดีครับความขยันความอดทนความซื่อสัตย์ความใฝ่รู้โอ้โหนี่เป็นสิ่งที่เป็นศักดิ์ศรีแท้จริงของคนเราครับซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานหรืออีกอย่างหนึ่งก็คนดีนะครับนะกินไม่หมดครับ ถ้าคนคดนั้นกินได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นานครับเพราะพระเจ้านั้นทรงสัญญาว่าพระองค์จะเลี้ยงดูผู้ชอบธรรมของพระองค์ เล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมีก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมเป็นอันมากข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือลูกหลานของเขาขอทานโอ้โหสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบหกกับข้อยี่สิบสี่ท่านกษัตริย์ดาวิดได้กล้าหาญพูดสิ่งนี้ยืนยันกับเราครับและนี่เป็นจริงคนที่เดินกับพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเขา นะครับวางใจพระเจ้าอธิษฐานแล้วก็เริ่มต้นครับนะนะเรียนรู้การปลดปล่อยพลังของเราออกมาในทางที่ถูกต้องครับอธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเมตตาแล้วก็ช่วยพวกข้าพงทั้งหลายที่จะวางใจในพระองค์ไม่ตกใจกลัวกับสถานการณ์แต่เริ่มต้นที่จะคิดถึงพลังต่างๆที่เรามีไปในทางบวกไปในทางคิดสร้างสรรค์ทดลองทำสิ่งใหม่ๆฝึกฝนตนเองให้ทำสิ่งที่ดีเสมอๆขอพระเจ้าทรงสอนและเมตตาพวกเราได้เถิดเพื่อจะใช้พวกเราให้เป็นคนที่จะเดินอยู่และนำคนอื่นมารู้จักกับพระเจ้าขณะเดียวกันนำชีวิตของเราให้สง่างามและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยพระคุณของพระองค์เราทูลขอสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับสู้ๆครับพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ